สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าทำอย่างไรจึงจะเร่งให้โชคลาภบังเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเราขัดสนไปหมดทุกทางแล้ว เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่า ให้ระลึกในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำ พระโพธิสัตว์เวลาท่านตกระกำลำบากใดๆ ท่านไม่ได้นึกถึงอะไรเลย ท่านนึกถึงแต่บุญกุศลที่ตัวเองได้ทำมา ให้นึกถึงจนเกิดปิติสุข และเมื่อเกิดปิติสุขในการระลึกถึงบุญต่างๆที่ตัวเองได้ทำไว้ดีแล้วนั้น ก็ให้เบิกบุญมาและบอกว่าข้าพเจ้ากำลังตกระกำลำบากเดือดร้อน ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้มารวมกันเป็นตบะเดชะ มาดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีทางออกที่ดี มีทางแก้ปัญหาให้บังเกิดขึ้นโดยอัศจรรย์ โดยเร็วโดยพลัน ให้ทำเช่นนี้ติดต่อกัน จนกว่าจะบังเกิดโชคลาภหรือบังเกิดสิ่งที่ตนเองนั้นกำลังขัดสนอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีคือการรวบรวมเอาพละกำลังของบุญต่างๆที่เราได้พึงกระทำไว้ดีแล้ว มาช่วยเหลือเรานั่นเอง ตรงนี้เนี่ยแหละมันจะเป็นสิ่งที่เปิดช่องทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราช่วยเราอยู่มาช่วยเราด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการช่วยเหลือเร็วหรือช้านั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่าอธิษฐานอย่างเดียว ต้องเร่งเอาบุญกุศลด้วย และบุญกุศลที่เร่งได้ดีที่สุดนั่นคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ให้ทำติดต่อกันต่อเนื่อง และพยายามอย่าคิดฟุ้งซ่านใดๆ จิตจะต้องไม่มีสิ่งที่เป็นลบใดๆเลย อย่าโกรธเกลียดชัง อย่าอิจฉาใคร อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ อย่าเศร้าหมอง ตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้บุญกุศลต่างๆมาช่วยเราเร็วขึ้น จึงขอฝากสิ่งที่เป็นคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ